จะเป็นอายุจริง
เฮ้ย
ไปใส่แอปให้พี่ป๋อนิดนึงนะ น่ากลัว เอ๋ไม่ตรวจก็ได้ค่ะ
โอ้โห โอ้ย โอ้โหหน้าดีมากเลยอ่ะ
ยัง จะเป็นอายุจริง
นี้เลยกล้องต้องมาแล้วกล้องต้องมาแล้ว พี่เอ๋เนี่ยเป็นคนเรื่องเยอะแต่เป็นการเรื่องเยอะที่จะมองในแง่ของการคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขา
เอ๋ตั้งใจสุดๆแล้วก็เลือกโรงงานที่ดีที่สุด
เฮ้ยพี่เชื่ออันนี้พี่เชื่อ โอ้โหแน่นอน
สารสกัดที่ดีที่สุด ที่ต้องขอแก้ตัวนึงไม่ได้เรื่องเยอะ แต่ว่าอยากจะเลือกที่ดีที่สุด ให้สำหรับตัวเองด้วยแล้วก็สำหรับทุกคนด้วย คือเอ๋ไม่ได้ใช้คนเดียวอะถ้าทุกคนเปิดใจมาใช้ของเราใช่ไหมคะเขาก็ต้องชอบอย่างที่เราชอบด้วย
อยากให้ทุกคนลองเปิดใจนะครับแล้วก็มาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเอดูนะครับ